คำทำนายจากเมืองอุบลราชธานี ในสมัยเมื่อเรียนมูลกัญจาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้น มีหมอดูทำนายว่าเนื้อคู่ของท่านอยู่ทางทิศนั้น รูปร่างสันทัด ผิวเนื้อขาวเหลือง ใบหน้ารูปใบโพธิ์ จนกระทั่งเรียนสำเร็จแล้ว ออกปฏิบัติกรรมฐานจาริกไปฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงครั้งที่สอง ไปคราวนี้ออกจากประเทศไทย ข้ามโขงไปผ่านเมืองเวียงจันทน์ตัดเข้าดงอีกแห่งหนึ่งเรียกว่าดงเมือง พ้นจากดงเมืองข้ามแม่น้ำงึมไป ไปสู่ดงดิบของเทือกเขาภูเขาควายป่า บริเวณนั้นเป็นป่าดงดิบ มีถ้ำมีเหวอยู่ทั่วไป บนหลังเขามีลานหินกว้าง ซึ่งถือกันในหมู่นักปฏิบัติว่าภูเขาควาย เป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับนักปฏิบัติธรรม ซึ่งต้องการสถานที่สงบสงัด ปราศจากการพลุกพล่าน วิเวกวังเวงไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ดังนั้น การบำเพ็ญภาวนาอยู่แถวภูเขาควาย เวลาทำความเพียรจิตจึงสงบง่าย เมื่อภาวนาอยู่ไปหลายวันจิตคุ้นกับสถานที่แล้ว ก็ย้ายไปแห่งใหม่ต่อไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลุกจิตปลุกประสาท ปลุกสติให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นมักเกิดความประมาท เมื่อคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว ทำความเพียรไม่ดีเท่าที่ควร การเปลี่ยนสถานที่แต่ละแห่งสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน จึงทำให้เกิดความระมัดระวัง เป็นการสร้างสติสัมปชัญญะ เร่งความเพียรไปในตัว ซึ่งผู้ปฏิบัติต้องรู้จักสังเกตความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เลือกหาสถานที่ที่มีเครื่องเตือนสติอยู่เป็นประจำ เพราะเหตุนั้นหลวงปู่มั่นท่านจึงบอกศิษย์ให้อยู่ในที่ที่มีอันตราย เพื่อจะได้ไม่ประมาท ในการทำความเพียรต้องมีสติอยู่เสมอ การอยู่ในที่ที่อันตราย ความเป็นความตายจึงฝากไว้กับสติ วันหนึ่งได้มาพำนักพักบำเพ็ญอยู่ที่หมู่บ้านนาสอง เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควร พวกชาวบ้านถิ่นนั้นมีแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือเวลาเห็นพระไปบิณฑบาต พวกเขาจะป่าวร้องกันมาใส่บาตรว่า มาเน้อ ไม่ใส่บาตร ยาธรรมมาแล้ว หาน้ำอ้อยน้ำตาลมาใส่บาตร ยาธรรมท่านชอบของหวาน เมื่อได้ยินคนป่าวร้องป่าวประกาศเช่นนั้น ต่างก็เอาของมาใส่บาตรจนเต็ม พวกนี้เหมือนกับพวกไทยใหญ่ ไทยใหญ่ถ้าเห็นพระไปบิณฑบาตเขาจะใส่บาตรด้วยน้ำอ้อยน้ำตาลกับข้าวเช่นกัน เขาถือว่าเจ๊บุญไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่ของหวาน แต่อย่างไรก็ตามการฉันข้าวกับน้ำอ้อยน้ำตาลนั้น วันสองวันแรกก็ฉันได้ดี แต่วันที่สามที่สี่รู้สึกเบื่อ วันหนึ่ง ใกล้ค่ำได้ไปอาบน้ำที่แม่น้ำงึม มีหญิงสองคนแม่ลูกถ่อเรือมาตามลำน้ำงึม ถึงที่พระกำลังอาบน้ำอยู่ก็ชำเลืองตามาทางพระหนุ่ม เมื่อสายตาของทั้งสองฝ่ายประสานกันเข้า ก็มีอานุภาพลึกลับและรุนแรง พอที่จะตรึงคนทั้งสองให้ตะลึงไปได้ ระหว่างทางที่เดินกลับที่พักในใจยังคิดถึงหญิงงามนั้นอยู่ เมื่อมาถึงที่พักจึงกลับได้สติหวนระลึกถึงคำทำนายของหมอดูเมื่อครั้งไปเรียนมูลกัญจาอยู่เมืองอุบลที่ทำนายว่า เนื้อคู่ของท่านอยู่ทางทิศนี้ รูปร่างสันทัด ผิวเนื้อขาวเหลือง ใบหน้าเหมือนใบโพธิ์ หญิงที่เราพบเห็นเมื่อตอนเย็นก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับคำทำนายของหมอ เห็นจะเป็นหญิงคนนี้แน่ เพราะเมื่อเราเห็นเป็นครั้งแรก ก็ทำให้เรามีจิตปรวนแปรแล้ว จึงตัดสินใจเดินทางกลับไทย เมื่อข้ามมายังฝั่งไทย ได้ขึ้นไปทางอำเภอศรีเชียงใหม่ ไปพักอบรมตนอยู่ที่พระบาทเนินกุ่ม หินหมากเป้ง ณ ที่นั้นได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งท่านได้ปลีกตัวออกจากหมู่คณะมาภาวนาอยู่บริเวณนั้น เมื่อได้พบกับอาจารย์อีก จึงดีใจมาก การพักอบรมตนอยู่กับหลวงปู่มั่น ก่อนเข้าพรรษาทำให้จิตค่อยสงบตัวลงไม่ฟุ้งซ่านเหมือนก่อน แต่ภาพของหญิงงามนั้นยังปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว แต่เมื่อเร่งภาวนาเข้าภาพนั้นก็สงบลง หลังจากเข้าพรรษาแล้วตั้งใจปรารภความเพียรอย่างเต็มที่ การเร่งความเพียรในระยะแรกจิตก็ยังไม่มีอะไรมาวุ่นวาย คงสงบตัวได้ง่ายมีอุบายทางปัญญาพอสมควร เมื่อเราเร่งความเพียรหนักเข้า เอาจริงเอาจังเข้า กิเลสก็เอาจริงเอาจังกับเราเหมือนกัน คือแทนที่จิตจะดำเนินไปตามที่เราต้องการ กลับพลิกกลับไปหานางงามที่บ้านนาสองฝั่งแม่น้ำงึมนั้นอีก ทีแรกได้พยายามปราบด้วยอุบายต่างๆ แต่ไม่สำเร็จ ยิ่งเร่งความเพียรดูเหมือนเอาเชื้อไปใส่ไฟ ยิ่งกำเริบหนักเข้าไปอีก เผลอไม่ได้ เป็นต้องไปหาหญิงนั้นทันที บางครั้งมันหนีออกไปซึ่งซึ่งหน้า คือขณะที่คิดอุบายการพิจารณาอยู่นั่นเอง มันก็วิ่งออกไปหาหญิงนั้นเอาซึ่งซึ่งหน้ากันทีเดียว อุบายการปฏิบัติวิชาต่างๆ ที่นำมาใช้ในการทรมานจิตในครั้งนั้น เช่น เว้นการนอนเสีย มีเฉพาะอิริยาบถนั่ง ยืน เดิน ทำอยู่เช่นนั้นหลายวันหลายคืน คอยจับดูจิตว่ามันคลายความรักในหญิงนั้นแล้วหรือยัง ปรากฏว่าไม่ได้ผล จิตยังคงวิ่งออกไปหาหญิงงามอยู่เช่นเคย เผลอสติไม่ได้ ต่อมาเพิ่มไม่นั่งไม่นอน มีแต่ยืนกับเดิม ทำความเพียรอยู่อย่างนี้จิตมันก็ไม่ยอม มันคงไปตามเรื่องตามราวของมันเช่นเคย คราวนี้เปลี่ยนวิธีใหม่ เปลี่ยนเป็นอดอาหารไม่ฉันอาหารเลย เว้นไว้แต่น้ำ อุบายการพิจารณาก็เปลี่ยนใหม่ คราวนี้เพ่งเอากายของหญิงนั้นเป็นเป้าหมาย ในการพิจารณากายคตาสติ โดยแยกยกขึ้นพิจารณาทีละอย่างทีละอย่าง ในอาการ32ขึ้น โดยอนุโลม ปฏิโลม พิจารณาเทียบเข้ามาหากายของตน พิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริงว่า อวัยวะอย่างนั้นอย่างนั้นของตนก็มี ของหญิงก็มี ทำไมจะต้องไปรักไปหลงไปคิดถึง เพ่งพิจารณาทีละส่วนทีละส่วน พิจารณาอยู่อย่างนั้นทั้งวัน ทั้งกลางวันกลางคืนทุกอิริยาบถ การพิจารณาจนละเอียดอย่างไร ขึ้นอยู่กับอุบายความแยบคายของปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ตอนหนึ่งการพิจารณามาถึงหนัง ได้ความว่าคนเรามาหลงอยู่ที่หนัง หนังเป็นเครื่องปกปิดสิ่งที่ไม่น่าดูไว้ ถ้าถลกหนังออก อวัยวะทุกส่วนก็หาส่วนที่น่าดูไม่ได้เลย เพ่งพินิจอยู่เห็น เพ่งพินิจอยู่จนเห็นความเปื่อยเน่าผุพังสลายไป ไม่มีส่วนไหนที่จะถือได้ว่าเป็นของมั่นคง เมื่อพิจารณามาถึงมูตรและกรีดของหญิงนั้น ตั้งคำถามขึ้นว่า หญิงนี้งามน่ารัก มูตรและกรีดของหญิงนี้กินได้ไหม จิตตอบว่าไม่ได้ จึงถามอีกว่า เมื่อกินไม่ได้อันไหนที่ว่างาม อันไหนที่ว่าดี เมื่อพิจารณามาถึงอาการทั้งสอง ยกเป็นอุบายขึ้นถามจิตเช่นนั้น จิตเมื่อถูกปัญญาซักฟอกหนักเข้าเช่นนั้น ก็จนด้วยเหตุผลของปัญญา ยอมอ่อนตัวลง จนด้วยความจริงและอุบายของปัญญา ในขณะนั้นจิตซึ่งเคยโลดโผนโลดแล่นไปอย่างไม่มีจุดหมายมาก่อน พลันก็กลับยอมรับตามความเป็นจริง ตามเหตุผลของปัญญา ยอมตัวอย่างนักโทษผู้สำนึกผิด ยอมสารภาพถึงการกระทำของตนแต่โดยดี ฉะนั้นนับแต่วินาทีที่การพิจารณาได้ยุติลง จิตยอมตามเหตุผลของปัญญาแล้ว เพื่อเป็นการทดสอบว่าจิตยอมแล้ว ได้ส่งจิตออกไปหาหญิงนั้นอีกหลายครั้ง จิตคงสงบตัวไม่ยอมออกไป ความกำเริบความทรนงตัว ความโลดโผนของจิตจึงถึงความสงบลงตั้งแต่ณบัดนั้น มาไม่กำเริบอีกต่อไป จิตคงทรงเห็นตามสภาพความเป็นจริงของธรรมอยู่ทุกเมื่อ การอดอาหารทำความเพียรในครั้งนั้นจึงได้ผลตามความมุ่งหมาย สามารถปราบปรามทรมานจิตให้หายพยศได้ จากหนังสืออนุสรณ์หลวงปู่แหวน สุจิณโณ หน้า 38 ถึงหน้า 39